เย็ดเคเพื่อนๆ เจ็ด เอ็ม สอง นะครับ อันนี้คือตัวแบบ ตัวแบบ ไอสมุดไม่ถึงพันเลยนะครับเพื่อนๆ สับ เจ็ด เอ็ม นะครับ เฮ้ย เย็ดเค อย่างเถื่อนนะครับนะผมจะมาบอกหมดเปลือกนะครับว่าในคีอ่ะ ถ้าสมุดโหดๆแล้วแฟร์เยอะๆนี่ผมบอกไว้เลยว่าน่าจะสับ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆนะอันนี้เพื่อนๆดูสมุดผมแล้วเพื่อนๆจะตกใจนะครับ สมุดผมไม่ถึงพันนะเห็นไหม สมุดผมแปดร้อยเองนะครับ เอ็ม เอ ที เค เจ็ดร้อยนะครับแฟร์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ นะสับ เจ็ด เอ็ม นะครับนะ บางคนนี้ทักมาหาผมนะครับว่าสมุดโอ้โหสมุด เอ็ม เอ ที เค พันห้า พันเจ็ด นะครับแฟร์อีกห้าสิบนะครับสับไม่ถึง ห้า เอ็ม นะครับ นะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วผมบอกไว้เลยว่า โนหนึ่งนะครับสายคินะครับไม่มีอาชีพไหนสู้ได้นะครับในคิคือโนหนึ่งแล้วนะครับนะ ไปดู status ก่อนนะครับ status อ่ะผมจะอัพไป INT นำนะครับ นะ เพื่อนๆต้องอัพ INT นำนะครับอัพ INT นำจากนั้นก็มาอัพ luck นะครับ ให้มันได้สักร้อยยี่สิบนะครับ ทำยังไงอัดลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับให้มันได้ร้อยยี่สิบแล้วก็มา โอ้โหผมลืมปิดเสียงก่อนเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับขออนุญาตปิดเสียงก่อน <laughs> เฮ็ดเค แล้วก็มาลง Dex นะครับให้มันได้หน้าหลังร้อยยี่สิบนะครับ ที่เหลือก็มาลง Strength นะครับแล้วก็มาลง เอ จี ไอ นะครับทำให้มันได้เมื่อเรากด buff skill ปึ๊บ แล้วก็กด ยายายาสีเขียวเห็นไหมครับเนี่ยยาสีเขียวตัวนี้นะครับ เนี่ยกดหนึ่งอัน อ่าจากนั้นเราก็มากด buff กด status กด เอ จี ไอ นะครับ ให้มันได้สี่ร้อยแปดสิบนะครับประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือก็ ลง แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะลงอันไหน ของนะครับเพื่อนๆของโบราณอ่ะผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ หาออฟดีๆนะครับตัวนี้ผมยังออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังดีนะ M M Def ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้นะครับ M Def นี่คือสุดแล้วนะครับ M Def นี้ใช้นะครับ นะ ตัวนี้ใช้นะครับสวยอยู่นะครับส่วนเสื้อหาให้มันได้สิบห้านะครับผมได้แค่ต่ำสุดเลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง นะเสื้อกล้ามแล้วก็รูนบูทประดับนี้เอาเป็นไอ เอาเป็นไอประดับไออีกอันหนึ่งอะครับ มันมีไหมอะ ในเนี้ย ประดับ อ่ะ ประดับเป็นอันตัวนี้นะครับ บวกแปด สองอันนะครับ ถ้างบน้อยนะ ถ้าไม่มีก็บวกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าสตาร์ทมันอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะ ตัวนี้ต้องบวกสิบนะครับ ถึงจะได้ ถึงจะได้ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> น้อยนะครับ น้อย อันนี้คืองบไม่มีนะครับ อันนี้คือ ใส่ตามทุนนะครับ ได้แค่นี้นะครับ อันนี้คือมันไม่จำเป็นนะ มันไม่เกี่ยวเลยนะครับ ประดับตัวนี้ แต่ผมใส่ ตามทุนเฉยๆนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับเพื่อนๆ สำหรับสายไม่ได้เติมเลยนะครับ หัวใส่หมวกม้าขาวนะครับ หน้าใส่ตัวนี้ก็หน้าผมแนะนำให้ใส่ อีกตัวนะครับ มันจะแรงขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ผมก็ ใส่ตามงบเฉยๆนะครับ นี่หน้าให้ใส่ตัวนี้นะครับ <coughs> เมื่อเราบวกสิบ เราก็จะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะ แต่งบผมมันน้อยนะครับ ก็เลยใส่เท่านี้นะครับ ปากก็ใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหลัง อันนี้หางนะครับ อันนี้สำหรับสายงบน้อยนะครับเพื่อนๆ รูนนะครับ รูนใหม่นะครับ ที่เด็ด คือรูนตัวนี้นะครับ <laughs> หาให้ได้สักเจ็ดนะครับ โอ้โห ผมหาไม่ได้นะครับ ได้แค่ ห้าจุดเจ็ด เท่านั้นนะครับ ที่เด็ดอีกรูนหนึ่งก็คือเป็นรูน รูนตัวนี้นะครับ อ่า แถวสามนะครับ เราจะกด เราจะกดแปลงร่างได้เลย แบบไม่ต้องตีนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูนดูดเลือดนะครับ หาแถวสองให้ได้เยอะๆนะครับ เราจะได้ดูดดูดเลือดเยอะๆนะครับ เมื่อเรากดอมตะนะ อ่า ที่เหลือผมก็ใส่เป็นพวกนี้ไปนะครับ รูนเล็กผมใส่ อันนี้คือรูนเล็กยังไม่ครบนะครับ อันนี้คือรูนเล็กนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า เพื่อนๆก็หยุดเอาเลยนะครับ คลิปจะได้แบบสั้นๆนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ รูนตัวนี้ผม ผมกดทีเดียวเลยนะครับ อ่า ผมกดทีเดียวเลยนะ เห็นไหม ผมกดทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะตันกันหมดแล้วนะครับ <coughs> โอเค ฝังอาวุธ ฝังอาวุธอ่ะ อันนี้คือผมยังฝังมั่วอยู่นะครับ ฝังอาวุธผมแนะนำนะครับ <coughs> เอ็ม เอ ดี เค นี่นะครับ เอ็ม เอ ดี เค ตัวนี้นะครับ ทุกๆบวกหนึ่งเราจะได้ เอ็ม เอ ดี เค หนึ่งนะครับ เมื่อบวกห้าเราจะได้ห้า เมื่อบวกสิบเราจะได้ห้านะครับ จัดเลยนะครับ เอ็ม เอ ดี เค นะครับ เยอะๆเลยนะครับ ในเคีย เอ็ม เอ ดี เค เยอะเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับ นะ ผม ผมจะไปอธิบายใน skill นะครับ ต่อ skill กันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือ คือที่ผมอัพนะครับ เพื่อนๆจะอัพแบบ แบบไหนก็ได้นะครับ นะ มันสามารถอัพได้หลายแบบนะครับ เพื่อนๆอัพแบบไหนแรงก็อัพแบบนั้นได้เลยนะครับ ส่วนผมอัพแบบนี้นะครับ อ่า ผมอัพตามนี้เลยนะครับ ที่เด็ดมันอยู่ skill นี้นะครับ Damage เอ็ม เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆนะ buff นี้สำคัญจัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ มันทุกๆ M Def มันจะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นะครับ จัดเลยนะครับสอง skill นี้ อันนี้คือคลาสสี่นะครับคลาสสี่ก็อัพก็อัพหมดแหละครับ นะ อัพให้มันหมดก็พอนะครับ นะ โอเคนะครับ จัดเรียง skill ยังไงนะครับ ผมบอกไว้เลยในคีนี่จัดเรียง skill ไม่เป็นนี่ผมบอกไว้เลยว่าเบาเบามากนะครับ ตั้ง skill ทั้งหมดให้ตั้งตามผมเลยนะครับ อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ ให้ตั้งตามผมเลยนะครับ ถ้าตั้งไม่ตามผมผมบอกเลยว่าเบาๆนะครับ อ่า ตั้งตามนี้เลยนะครับ ที่เด็ดอีกอย่างนะครับ อวยพรกิว อ่า ผมจะเข้าไปกิวต่อแล้วกัน อวยพรกิวนี่จำเป็นมากนะครับสำหรับไนคิครับ หรืออาชีพคินะครับ ผมบอกไว้เลยว่าโคตรจำเป็นนะครับ ถ้าใครไม่อัพ เหมือนผมนี่ผมบอกไว้เลยว่าเบาเบาแบบโคตรเบาอะครับ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่ในกิลนะครับเพื่อนๆ อย่าหาทำเลยนะครับ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยู่ในกิลเลยนะครับ นะ อธิษฐานนะครับ ให้กดไปที่ เอ็ม เอ ที เค เลยนะครับเพื่อนๆ นะ อัดให้ไม่ได้สองร้อยนะครับ อันนี้ผมพยายามทำอยู่นะครับ เห็นไหม ตอนนี้ผมได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ถ้าอัดครบสองร้อยแล้วค่อยมาลง เอ ที เค นะครับ เอ ที เค ไว้อันดับสองนะครับ อันดับแรกคือ เอ็ม เอ ที เค นะครับ อัดอันดับแรกเพื่อนๆอัดคิให้เต็มสี่สิบ แล้วก็เพน แล้วก็ข้ามมา เอ็ม เอ ที เค เลยนะครับ จากนั้นก็กลับไปที่ เอ ที เค นะครับ ตัวนี้ที่เด็ดมันอยู่ เอ็ม เอ ที เค นี่นะครับ ล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้อัดให้เต็มสี่สิบจบนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็ ตีตามธาตุของดาบนะครับ Holy นะครับ อัดสี่สิบนะครับ แล้วก็ธาตุ Dark อีกสี่สิบ ที่เหลือก็ลงตามสบายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าน่าจะ มีประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ <coughs> วิธีกด buff เพื่อนๆก็ต้องกด buff ทุกครั้งนะครับ ก่อนตีนะครับ ไม่งั้นเบานะครับ กด buff ทุกครั้งนะครับ ก่อนตีนะครับ จะได้แบบแรงๆนะครับ สำหรับสายไนคิ ไนคิเราสามารถกดธาตุได้นะครับ ไปเจอธาตุดิน ไปเจอธาตุน้ำ ไปเจอธาตุอะไรเนี่ย เรากดธาตุได้นะครับ <coughs> โคตรโกงอ่ะ ผมบอกไว้เลยนะ <coughs> โกงมากนะครับ นะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ